และนี่คือกุ้งที่เมื่อกี้เห็นแม่บุ๊กเขากำลังล้างอยู่ไหมฮะเขากำลังตัดอยู่ทำเร็วมากวันนี้เร็วจริงๆ สุดๆจริงๆดูฮะทุกคนระเบิดระเบ้อวันนี้คือก่อนกินนะฮะทุกคน ปีใหม่ครับทุกคนดูแม่เขาทำครับ
อาม่าอาม่า
จ๋า
ฟังหนู
ได้ลูก
Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
โอ้โห
เอาชีสใส่สิบุ๊กชีสใส่
มันมันดูแบบ adventure มากเลยดูดิ
เออมันแห้งไปให้มันกระดุ้งกระ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูพี่บี พี่บีดูพี่ อุ้ยอุ้ยมา
ว่า
สิบสี่ธันวาแล้วเขาให้ผลว่าอะไรตอนไม่ไป
อันนั้นตอนนั้นทะเลาะกันนะ
อ๋อโอเคตรงๆเลย ตรงๆเลยทะเลาะกันครับ
ปีใหม่นี้ผมอยากจะพาครอบครัวไปเที่ยวที่อยุธยาครับ
ขอคืนดีแต่งงาน
เอาละแม่โอ้ยแม่แม่เกือบหลับแม่กลับมาได้เอาละแม่
ไปอย่าเพิ่งไปอย่าไปอย่าเพิ่งดูหนูเดี๋ยววันปีใหม่หนูไหว้ไหมฮะ
ฮะ เอาจริงไหมเนี่ยห้ามดูเหรอ
ได้
ไม่ไปอยากถ่ายอ่ะ
ไม่ได้
ขอดูได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
นิดเดียวนิดเดียว
ไม่ได้
โอ้โหอ่านว่ารักพ่อรักแม่เฮ้ยบีบีเขียนได้แล้วเหรอ
รัก พ่อ รักแม่ มาป้าดูป้าดูก่อนหนูละอ่ะ
ว่ารูปแบบซึ้งๆเลยได้ไหม
รักพ่อรักแม่นะคะแล้วก็หัวใจ
ไหนนะคะอยู่ไหนคะ โอ้เขายังเรียงตัวอักษรไม่เป็นบีบีเขียนได้ยังไงบ้างงงมากเลยปกติบีบีต้องให้ป้าเป็นคนสะกดให้ใช่ไหมแต่นี่บีเขียนออกมาเองเลยเหรอ
ใช่ อ่ะ
อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับ คำว่ารักรอเรือไม่หันอากาศ
เอาไหมเอาไหม
อ่าลบได้ลบได้เรามีแปรงลบกระดานลบได้ลบได้ไม่เป็นไร
จำไม่ได้
ไม่เป็นไรจะไม่ได้เขียนใหม่ไม่มีผิดไม่มีถูกรักอ่ะให้ดูนะครับว่าเขาเขียนเองจริงๆนะฮะเมื่อกี้ พ่อ ไม่ได้บอกเลยนะ อ๋ออ่างด้วยโอ้โหอันนี้คือรักพ่อและคำว่ารักแม่ล่ะ เฮ้ยบีเขียนภาษาไทยได้จริงๆเหรอเนี่ยอ่ะ
แต่แอร์เป็นนี้
อ่ะสระแอเป็นอย่างนี้อ่ะ มอม้า
มันมันจะเขียนสั่นมือสั่น
อ๋อมือสั่นตื่นเต้นเหรอลูก
ใช่ค่ะ
อ่ะอะไรเราสะกดให้ป้าฟังหน่อย
รักพ่อรักแม่
คลิปนี้เป็นคลิปแรกของปีนี้ยังไงก็อวยพรนะทุกคนขอให้ทุกคนนะครับมีแต่ความสุขนะฮะสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดทั้งปีนะฮะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บใดทั้งสิ้นเพราะว่าถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บนะหรือว่าร่างกายไม่แข็งแรงนะทุกคนก็เป็นแบบเนี้ยก็
เสร็จแล้วค่ะ
ก็จะไม่สามารถออกไปหาเงินได้ทุกคนก็จะไม่สามารถออกไปทำงงทำงานได้เพราะฉะนั้น
ป้าเสร็จแล้ว ป้าหนูไปเปลี่ยนชุดก่อนนะแล้วให้เพื่อนๆดูอันนี้นะ
ได้เลยค่ะ เออเดี๋ยวให้เพื่อนดูบีบีว่าได้เฮียทุกคนอันนี้เฮียว่าน่าจะเป็นบีบีแล้วก็แม่เขาแม่บุ๊กแล้วก็เฮียนี่ โอ้โหเขาเขียนได้แล้วเขาวาดได้แล้วอ่ะทุกคนดูดิ
สวัสดีค่ะอาม่า
สวัสดีค่ะ
โอ้โห อ๋อ <laughs> แม่รู้ป่ะเขากระซิบว่าอะไร
เรียกว่าอะไร
เขาบอกอยากให้อาม่าพูดถึงหนูบ้าง
อ๋อ
อ่า
อ่าก็ขอให้บีบีประสบแต่ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองลูกสิ่งใดที่บีบีทำดีแล้วก็ทำต่อไปลูก
<laughs> อาม่านึกอะไรอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
ไม่รู้ ไม่รู้
เหมือนอาม่านึกไม่ออก
ก็มันมากระทันหันก็ใส่ไป
อ่ะอีกรอบนะเทคสองไหมพี่
ขอให้เรียนทั้งเก่ง
เออต้องอย่างนี้ไม่ใช่ปะ
ใช่อาม่าอาม่าเขาพูดไม่ตรงประโยค
ใช่เขาพูดไม่ตรงประโยค
เขายังพูดไม่ได้
ใช่ก็เลยงงว่าอาม่าคุยอะไร
ไม่เป็นไรป๋า
ไม่
ไม่เอาปะไม่ยอมถ้าอาม่าพูดแบบนี้
ป๋าป๋าไม่เป็นไร
ไม่ได้ปะปะต้องดุอาม่าแล้ว
หนึ่ง
โอเคขอโทษค่ะ <laughs> เราทำกุ้งอบชีสใช่ป่ะมะย่างเลยกุ้งอบชีสใช่ไหม
ใช่ถูกต้องใช่ค่ะ
แต่ไม่ได้ธรรมดาทุกคนคือเป็นกุ้งแบบผ่าแล้วเอาชีสโรยเข้าไปแล้วอบต้องกินกับน้ำจิ้มอะไรอ่ะ
ฟูดเนี่ย
ซีฟู้ดแม่คือเด็ดนะ
ฮะ
ซีฟู้ดสองสีของแม่คือเด็ดนะ
ฟูด
แม่ทำซีฟู้ดได้ไหมอ่ะ
เออ ได้
อ๋อแม่ทำให้กินอยากกินซีฟู้ดแบบนั้นอ่ะ
ทำไมทำไม่ได้อ่ะ แบบไหน
แบบที่บุ๊กบอกเมื่อกี้
ก็ใช่ไง
แม่พูดกับบัดีๆ
มันเข้ากันเลยล่ะ
ไม่เอาถ้าแม่พูดแบบนี้มันลงไปแล้วนะ
โอ้เดี๋ยวมาม่าทำให้นะลูกนะ
อ่าโอเค
เอาเวอร์ชั่นเก่าเถอะ
ต้องอย่างนี้
เวอร์ชันนี้ไม่ไหวอ่ะ
ทำไมอ่ะแล้วแม่เป็นแบบนี้ไม่ดีเหรอเดี๋ยวทำให้อะ
ฮะไม่ให้เขาเป็นตัวเองของเขาอะดีแล้ว
ไม่ได้นะเขาต้องพูดกับป้าดีๆป้าพูดไม่ดีป้าลงจากรถเลย
เออลงไปแล้วไปไหน
ลงมาเดินออกไปข้างนอกเลยโอเคทุกคนวัตถุดิบวันนี้เดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวกลับไปดูที่บ้านครับไป
ค่ะโอเค
กลับมาถึงบ้านทุกคนนี่ครับได้กุ้งมาเรียบร้อยแต่ตัวไม่ใหญ่มากดูดิ
ข้างใน
อันนี้คือกุ้งเป็นๆเลยปะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าเป็นกุ้งแช่ฟรีซครับอันนี้
กุ้งที่เขาเพิ่งน็อกเลยค่ะ
ตักออกมาจากในน้ำเลยเหรอ
ใช่แต่ว่าบางตัวก็อ่อนแรงแล้วค่ะ
โอ
ใช่
ไม่ต้องบ้อกก็ได้นะ
ฮะ
ไม่อยากรู้ว่ามันสดแค่ไหนไงแม่
มันอ่อนแรงอะแม่
เออไม่อยากรู้มันสดหรือเปล่าถ้าไม่สดมันจะได้แบบเอาไปคืนอะไรอย่างเงี้ยไม่กิน
คืนนะตีหัวให้
<laughs> นี่ทุกคนได้มาก็แบบนี้เลยกุ้งแม่น้ำของเราวันนี้ไม่ได้ตัวใหญ่มากนี่
ใช่
ตัดหัวตัดหางแบบนี้เสร็จแล้วทำไงต่อคะ
แล้วก็ไปผ่าหลังค่ะ
ถ้าภาพออกมาไม่สวยขออภัยด้วยเพราะว่าเฮียเป็นกระเพกแบบนี้ไง
เออ
อันนี้กุ้งทั้งหมดกี่ตัวคะ
สองกิโลค่ะ
แล้วดูชีสเราทุกคนนี่หือทำไมต้องซื้อชีสมาสองอันนะคะ
สีมันนะคะ
อ๋อสองสีชีสสองสีและตอนนี้เดี๋ยวเฮียจะกระเพกไปดูแม่ทำซีฟู้ดเพราะว่าวันนี้เราจะแจกสูตรซีฟู้ดสูตรอาม่าอ่ะกระเพกไปด้วยกันไป
ต้อง
ต้องขออภัยทุกคนนะถ้าภาพออกมาไม่สวยนะ ทั้งถ่ายด้วยแล้วก็ทั้งเดินด้วย นี่ฮะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคน เอาแล้วทุกคนตอนนี้ไม่เคยเห็นแม่มายืนตรงนี้คนเดียวเลยอะ
อ่า
แม่มาช่วยทำอ่ะทุกคนดูดิมาช่วยปั่นซีฟู้ดอ่ะแม่บุ๊กกำลังอยู่ในครัวทำกุ้งแล้วทุกคนนี่ซีฟู้ดสูตรอาม่ามาถึงก็นี่เลยทุกคนเอาพริกสีแดงกับสีเขียวใส่แบบนี้อันนี้สูตรทำขายได้เลยป่ะแม่
ขายได้เลยค่ะ
อ่านี่ทุกคน
รากผักชีนะ
รากผักชีใส่กระเทียมปอกแบบนี้
อุ้ยโทษที
อ่ามีการกระเด็นหล่นไปนิดหน่อยไม่เป็นไรแล้วก็ โอ้โหเอาแล้วมาแค่นี้เองเหรอแล้วใส่เพิ่มเข้าไปอีก
ใช่
แม่มันเผ็ด
ไม่เผ็ดมันไม่เผ็ด
ไม่เอาเผ็ด แม่ฟังบัสดิมันเผ็ด
ไม่ใช่พริกสวน
ไม่ฟังเลยทุกคนปั่นอีกแล้ว
โอเคพอละ
อันนี้นะต้องบอกทุกคนว่าอะไรป่ะยกความดีให้แม่เลยนะนี่ป่ะพูดจริงพูดกับบุ๊กตลอดเลยเพราะอะไรป่ะเขาเป็นคนนำเข้าเครื่องปั่นนี้มาโคตรดีเลยเครื่องปั่นเนี่ยเนี่ยดูดิ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแม่จะขายเครื่องใช่ไหมวันนี้
ไม่ขาย
โอ้โหทุกคนดูครับนี่ครับ
อย่าเห็นป่ะจะอร่อย
ปั่นเสร็จปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้โอ้โห
เต็มถ้วยเลยว่ะ
พริกเน้นๆเผ็ดแน่นอนวันนี้
ไม่เผ็ดค่ะ
แซ่บๆนะแม่
แซ่บ
กินกับกุ้งนะโอ้ยได้กลิ่นมันก็ใช่แล้วอะ
อ้าวก็ใช่ไง
เนี่ยกลิ่นนี้ใช่เลยโคตรหิวอ่ะแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปแบบนี้น้ำมะนาว
น้ำมะนาวค่ะ
เอาแล้วทุกคนเจริญแล้ววันนี้พริกขนาดนี้ดูน้ำไม่มีเลยมีแต่พริก <laughs> และอะไรขาว
อันนี้พริกพริกไทย
ๆและนี่คือซีฟู้ดสูตรอาม่าง่ายๆเติมน้ำมะนาวลงไปเติมอะไรทุกคนดูเองแล้วกันเพราะเขาทำแล้วเขาไม่บอกอะไรเลยนะฮะเขาจะใส่อย่างเดียวก็จะเอาให้เสร็จโอ้โหนี่คือขายได้เลยนะครับ
ไหนบ้านเขาบอกอยากกินอย่างนี้
เฮ้ยแม่บุ๊กมาแล้ว เฮ้ยเร็วมากอ่ะ
มะกะมาหมดแล้ว
โอ้โหแม่ดูเด็กเขาต้องเรียงแบบเนี้ย
เอาบุกวางฝั่งนี้เลย
เนี่ยใช้เวลาสองชั่วโมง อ่ะมา
มันจะอร่อย่
นี ไปครับ อือหือนี่แหละจบเลยนะชีวิต
มันหอมพริกมันหอมกระเทียมมันหอมรากผักชีมันแบบเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆอร่อย
ใช่
มันคือรสมือเขาอะเนี่ยทุกคนดูดิ
มาก แต่มันหอมผักชีนะใช่ไหมคะ
อื
ใช่มันต้องใส่มันต้อง
แม่
อ
ใส่
หอมผักชีมากทุกคน
โคตรเข้มข้นและนี่คือกุ้งที่เมื่อกี้เห็นแม่บุ๊กเขากำลังล้างอยู่ไหมฮะเขากำลังตัดอยู่ทำเร็วมากวันนี้เร็วจริงๆแป๊บเดียวมาเป็นแบบนี้ก็คือแค่ตัดหัวตัดขา
ใช่ แค่ตัด ใช่
และนี่คือเชดดาร์ชีสนะทุกคนแล้วก็มอสซาเรลล่าชีสโอ้โหหมดไหมเนี่ยมะชีสขนาดนี้วันนี้
หมด
อือ สุดๆจริงๆดูฮะทุกคนระเบิดระเบ้อวันนี้หลังจากนั้นทำยังไงกุ้งแม่น้ำอบชีสที่ม้าจะทำเนี่ย
ทำแบบนี้หลังจากเราแหวกเขาอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะทุกคนเนี่ยแหวกง่ายๆเลยนะก็แค่เอาปลายมีดกรีดลงตรงนี้เลยใช่แล้ว
อ่า แค่นี้เลยแต่ต้องเป็นมีดแบบว่าแกะสลักเพราะมันจะแหลมมันจะคมอ่ะเสร็จปุ๊บก็
ใช่ ใช่ แค่นี้เลย
ยัดชีสลงไปแบบนี้
แค่นี้เลยทุกคนแล้วเวลาย่างมันจะชีสมันจะละลายไปพร้อมกับเนื้อกุ้งแล้วก็จะสุกไปพร้อมๆกันค่ะ
อื มดูแล้วก็ยัดทุกตัวเลยใช่ไหม
แบบนี้เลย ใช่
แน่นๆเลยยัดเข้าไปแน่นๆและสีนี้เอามาทำอะไรคะเนี่ย
ใช่ค่ะ สีนี้เอามาแบบว่าโรยข้างหน้านิดนึงค่ะเอาโรยตรงกลางอย่างนี้
แซมๆอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อโอเคนี่ทุกคนเอาละทุกอย่างตอนนี้เสร็จเรียบร้อยทุกคนขออนุญาตไปจุดเตาไปจัดเตาก่อนแล้วกันนะฮะทุกคนบ๊ายบาย และนี่คือก่อนกินนะฮะทุกคน ปีใหม่ครับทุกคนดูแม่เขาทำครับเป็นไงโอ้โห
อันนี้อร่อยมาก
เราขึ้นรถต้นนี้มาดิ
We wish ไง
Wish you
อ่าแม่ร้องฟัง
wish you a Merry Christmas.
โอ้โห ทุกคนดูตอนนี้คือเขาสอนมาร้องเพลงนะ
<laughs>
และนี่คือเมนู
กุ้งจุ่มชีส
กุ้งจุ่มชีส
กุ้งจุ่ม
อาม่าพูด
อ่า
กุ้งจุ่มชีส
เมื่อกี้นะแม่นะคือคืนนะเต้นกับบีบีนะเพลงอะไรสวัสดี สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่
ป๊าป๊าร้องเววีชิวไหม
เอาให้ปลาร้องเหรอแล้วบีจะทำอะไร
หนูก็ร้อง
ให้ไปไหน
เขาแบ่งน้ำจิ้มมานี่
ฮะ
เริ่มต้นจากหนูนะ
โอ้โห
จะได้ไม่ต้องเลือกอ่ะ
ได้
We wish you Merry
ตักให้
เดี๋ยวนี้ติดร้องเพลงมา
Christmas and a Happy
น้ำจิ้มเทพ
New Year
แม่ร้องได้หรือเปล่า
อ่ะป๊าร้อง
เซฟ
อาม่ายังไม่ร้องอาม่ายังไม่ร้องเริ่ม
อามาเดี๋ยวถึงคิว
มามาร้องไม่เป็น
ต้นหนูก่อน
อ่ะเริ่มต้นถึงคือคือหนูก่อน
พอแล้วพอแล้ว
อ่ะ
มาลงไม่เป็น
มามาร้องเป็น
ไม่ เป็น
We wish you ลองร้องให้ลูกหน่อยแค่นี้
ลงไม่เป็นเลย
งั้นลองพูด We wish you Merry Christmas
อาม่าแค่พูด
We wish you a Merry Christmas.
โอเคพอ
อ่ะตาทีวี
เอ๊ดูชีส
We wish you a Merry Christmas.
ครับ อ่า
We wish you a Merry Christmas.
อืม
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
อืม
เฮ้ยเสียงพอมากอ่ะ
บีบีร้องเป็นอ่ะ
ป๊าป๊าร้อง
We wish you a Merry Christmas
เอ้ยเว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 ้ย
อาม่าก็ร้องต่อ
We wish you a Merry Christmas
ไม่ป๊าร้องก่อนแล้วอาม่าค่อยร้องต่อเป็นเรียงกัน
อ๋อเรียงร้องต่อไม่ต้องกินแล้วใช่ไหมไม่ต้องกินเนาะ
ไม่ป๊าร้องแล้วก็ค่อย
อ๋อ
กิน
We wish you a Merry Christmas
คิดมาได้มานะมาคิดมา
อ่ะต่อ ดูดูหน้าบีบีดิ อาม่าร้องงี้ได้ไหมผ่านไหม
อาม่าอาม่า
จ๋า
ฟังหนู
ได้ลูก
We wish you Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
ก็บีบีร้องเป็นน่ะ
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
โอ้โหอาม่าจะรออะไร
สถาบันร้องเพลงเข้าได้เลย
ปรบมือ
ปิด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 นี่เลยนะ
ค่ะ
อันนี้สถาบันอะไรดี <laughs> ดูพี่หมดแล้ว
บีไม่เอาอย่าบีหัวแล้ว
มาทุกคนเมนูนี้ฮะทุกคนกุ้งแม่น้ำย่างมันจะย่างหรือมันจะอบอะแม่ตั้งขึ้นได้ไหมแล้ว
ช่างมันเถอะกินเถอะ
ซีฟู้ดสูตรอาม่าทุกคนอันเนี้ยมาแม่บัดให้เลยโอ้
สุกก็ยัง
ยแม่
สุกยัง
ถ้าขนาดเนี้ยไม่สุกอะเราก็
ไม่ต้องกินละ
ไม่ต้องกินละ อ่ะที่รักไปหนึ่งตัว
มันไม่สุกเลย
เออ
มา นี่ไม่สุกเหรอนี่ถ้าไม่สุกไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะดูดิ
แต่เนื้อนิดเดียวเอง
ควันออกขนาดนี้สุกแล้ว
โอ้โห
ใช่
อื
ดู
ม
เป็นไง
มาดูเนื้อกุ้งนี่นะคะ
มาค่ะดูกล้าม
มาขอดูก่อน
ได้
ค่ะ ดูกล้ามแล้วมาจะเห็นว่ามันดำ
โอ้
นั่นคือสุกแล้ว
ไม่ใช่หรอมาเบิร์นไฟ
ทุกคนครับนี่ฮะสุกไหมครับดูดิ
นี่ แบบนี้เลยแบบ
แล้วเอาไปจุ่มชีสป่ะ
ไม่เลยค่ะไม่อยากกินแบบนี้เลย
และนี่คือซีฟู้ดสูตรอาม่านะทุกคนนี่กินแบบนี้เอาผักออกมา โคตรน่ากินอาม่าคำนี้ป้าขอได้ป่ะ
ได้ค่ะ
อ่าใส่แบบนี้ใช่ไหมเสร็จปุ๊บตามด้วยผักชีแบบนี้อือ
ความหอม
ป๊าป๊ากุ้งมีไข่ไหม
หือ ฮะ
กุ้งมีไข่ไหมคะ
ดูดิราดน้ำจิ้มแบบนี้ลูกดูดิ
นี่เลยค่ะ
มากินผักเข้าไปกินผัก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้บ้า
อร่อย
อืมจิ้มอร่อยมากเลยบีบีกินกุ้งชีสได้นะคะไม่เผ็ดเอาไหมคะ
เฮ้ย
มามาถ้าเอาชีสมา
ป้าวันนี้หนูกินได้
ซีฟู้ดมาราดอย่างนี้ได้ปะ
วันนี้หนู
ได้อร่อยมาก บีกินนะ
วันนี้หนูกินได้ไหม
บีกินได้เดี๋ยวแม่ทำให้โอเค
เอาละ
อาชีอย่างเดียว
ไฟมันแรงไป
อะไรมันจะทุบทำไม
แม่ วันนี้หมดเร็วเชื่อป่ะแป๊บเดียวหมด ฟังเพลงเพราะๆจากบีบีไปด้วย
อันนี้ใส่ไข่ด้วยปะ
โคตรอร่อย นิดเดียว
เอ้ยน่ากินชอบกินไข่
อ่า
ไข่ใส่อร่อย
ฟ้าไปบอกเขา
ดูดิทุกคนดูนี่
ป้าหนูร้องจบตั้งแต่ไหน
ต้องจบตั้งแต่ไหนคือ
เห็ดอะเห็ดไปไหนอะไม่กินเห็ดอะเดี๋ยวเหลือ
แม่เอาเห็ดมาทอดให้กินด้วยทุกคนเดี๋ยวดูนะ
ไม่ป้าด้วยความอร่อยต้องมีเห็ด อ่ะ
อ่ะใส่บนนี้ โอ้โห
ป้าใส่
นี่เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่รู้ว่าคืออะไรอันนี้คืออะไรลูก
อ่ะ อันนี้คือเห็ดที่
อุ้ยแม่เนี่ย
อาม่าทอดอ่ะ
นี่เห็ดทอดอาม่าทุกคนดูดิ หืม
โห
อื
เสียดายถ้ากุ้งมันตัวใหญ่กว่านี้นะมันจะมีฤทธิ์ไปหมด
แม่
อะไร
มันจะทำไมนะมันจะ
เขามีความสุข
หมด
ทำไมนะ
วิทย์หมด
อาม่าทำเสียงยังไง
ว่าพอเขาผัก
We wish you Merry Christmas.
We wish you Merry
We wish you Merry Christmas.
โอ้โห
We wish you
ผัด ไข่อะ
ดูดิ
ไม่ใช่ใคร
Christmas.
กูมันไหม้แล้ว
โอ้โห
ฟ้า
บี
ไม่ข้างล่างไหม้นะ
Christmas and a Happy
ได้ค่ะ
เมื่อกี้มาหยิบมา
New
ช่วงนี้กำลังอยากร้องเพลงหุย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 
โอ้ยบาบา
หุย หุยบีช่วยมาด้วยโอ้โหโอ้โห กระเด็นหูแม่มาถามจริงอร่อยไหม
ไม่รู้นะกินไม่เลิกอ่ะ
ใช่ไหมโคตรอร่อยเลยอะ
เมื่อกี้ค่ะอะไรกระเด็นใส่
เมื่อกี้เปลือกกุ้งลูก
ไม่อันนี้ไม่เอาเท่าไหร่หรอกมันอยู่ที่น้ำจิ้ม
ใช่อันนี้ช่างมันเถอะทิ้งไปเถอะ
ขอผัก
ได้แล้วค่ะบุ๊กตักให้แม่เอาละ
ทุกคนวันนี้คือแบบขอเรียวๆเลยนะสดๆไม่ตัดอะไรมากมายวันนี้
บีบีแม่มาทำกุ้งให้
ทุกคนดูนี่ดิ กุ้งข้างในเป็นแบบเนี่ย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 ดูดิเนื้อมันนุ่มมากเลยอะ
อืม
นี่คือกุ้งสดๆเลยนะทุกคน
เอากุ้งมาเดี๋ยวอร่อย
บุ๊กกับแม่ไปจับมา
ป้ามาขอผัก
มาดูกุ้งดูดิ
ขอผัก
นี่อยู่ในนี้เลย
ผักผักกาด
เนื้อกุ้ง แม่
อืมแต่มันร้อนนะลูกต้องรอก่อน
โอ้โห
มาหนูกินผักประกาศ
บีกินผักเป็นเหรอ
มึงเอานี้ใส่ลงไปเปล่า
มาป้าร้องเพลงไหมล่ะ
ได้ค่ะแม่เดี๋ยวลองไป
เพลงอะไรคะลูก
อืม
We wish you
มาจัดการนี่แม่
ไม่เอาอะขี้เกียจร้องอ่ะ
wish you
เดี๋ยวร้องหล่นอีก
Christmas. We wish you Merry Christmas and a Happy New Year.
อู้ป้าดูชีส
เฮ้ยเสียงของมันสะเดาเล่าร้อนมากอะตอนเนี้ย อือลองกินกับผัก
ใช่ซีฟู้ดต้องกินกับผัก
อือไม่
ซีฟู้ดคืออร่อยมากอ่ะ
ป้าร้องให้ดูหน่อย
ทำไมบีช่วงนี้ถึงอยากร้องเพลงอะลูก
โอ้ยป๊าป๊า
จริงป่ะ
อยากให้ป้าเป็นนักร้องเหมือนเดิม
อ๋ออยากให้ป้าเป็นนักร้องเหมือนเดิมใช่ไหม
จ้า
แล้วไม่มีใครนอนกล่อมแล้วกลางคืนอ่ะ
แม่ ป้าอยากกลับไปเป็นนักร้องตอนกลางคืนอะ
โอ้โหปากไม่ดี
ป๊าป๊าค่ะ ป๊า
อุ้ย
ป้า
อุ้ยกระเด็น
ป๊าป๊าอันนี้โดนอะไรคะตรงนี้
อันไหนคะอันนี้เหรอสิว
อ๋อสิ
ใช่
ทุกวันนี้มันดีอยู่แล้ว
อ่ะ
ป๊าแกะสิวเหรอ
ใช่ป้าแกะสิว
บางคนป๊าเอามือเกาเหรอป๊าก็เลยเลือดออก
ใช่บี ใช่บีรู้ได้ยังไง
ปากด้วย
ปากด้วยใช่ บีดูนี่อุ้ยกุ้งลนแม่เอ้ยดูนี่ดิเฮ้ยมันนัวขนาดนี้มันจะมีขายไหมอย่างเงี้ย
นั่นเลยอ่ะ
ฮะ
ใครก็จะมาทำ
เมื่อกี้บีบีถามป้าว่าอะไรนะบอกว่ากุ้งมีไข่หรือเปล่าใช่ไหม
อืม
มันยังไงอะแม่ตอบกุ้งมีไข่ไหม
มีเลยลูก
อืมอร่อยมาก
แล้วไข่มันไปไหน
เออ
ไข่มันอยู่บนหัวมันไง
เออ
แล้วทำไมไม่แกะกินอ่ะ
แล้วทำไมไม่แกะกินอ่ะ แกะทำไมก็แกะเนี่ยมาแกะอยู่เนี่ย
อาม่าบนหัวมันมันไม่ใช่เหรอคะ
อืม
นั่นแหละมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อืม
แล้วทำไมไม่เราไม่กินกันนะไม่กินไข่กันนะ
ข้างๆ
มาไงไข่กินนะป่ะ
หนูอยากกิน
เฮ้ยบีกินผักชีไม่เป็นแม่หนูกล้ากินเหรอผักอ่ะ
ผักชีไม่กิน
อ้าวทำไมอ่ะ
หนูกินแต่ผักเปล่า
ทำไมถึงผักชีไม่กินอ่ะลูก
ๆไม่อร่อย
ไม่อร่อยไม่กินนะ
ลองชิมแล้วไม่อร่อย
อืม
เคยชิมเหรอ
ถ้าปลา ถ้าปลาชิมนะ
นี่บีดูนี่
ถ้าปลาชิมปลาจะแหวะ
นี่เดี๋ยวปาชินให้ดู
เหมือนเหมือนแตงกวา
อ่ะบีดูนี่นะเอาชีสทุกคนไว้ข้างล่างแบบนี้แล้วผักชีไว้แบบนี้
ปลาเหมือนแตงกวาเลย
จริงปะเนี่ย
อืมถ้าปลากินปลากินเข้าไปปลาแบบแสบเลยอะ
ราดแบบนี้เลย แสบเลยเหรอ
ปลาคงแบบอีไม่ออกแล้วปลากินปลากินเลย
ขู่พ่อ
อร่อยผักชีอ่ะ
เอาไหม
อืมอร่อยมากไม่แสบเลย
อย่าให้ อย่าให้หนูเห็นว่าขาดนะ
เรารู้ไหมว่าในคลิปนี้ใครกินแซ่บสุด
แม่ แม่ไม่พูดไม่จาเลยเห็นไหมถ้าไม่ได้ลูกชายคนนี้แม่ได้กินกุ้งไหม
อุ้ย
นั่งดีๆนะจบมาแม่บนคุณรักมาก
ป้า ใครกินกุ้งไปกี่ตัวแล้วเนี่ยป้าเห็นกุ้งไหม
อาม่ากินคนเดียวนุ่น
มากินมาสองตัวเอง
เนี่ยป้าเห็นมาม้าไหมคะ
เฮ้ย
แขนสั้นๆยังไงอะคะ
อะไรอะลูก
จะไปเอาแว่นตาแล้วมั้ยคะ
จะไปเอารุ่นตาละมะคะ
เป็นตาละมาคะโอ้โหทุกคนเมนูนี้ไปทำตามได้เลยนะหนูโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรเป็นนักร้องหรือเป็นอินฟู
อยากเป็นนักร้องยูทูบเบอร์โอเค แล้วก็รักคอมเมนต์ รักมาด้วย
อืมเป็นไงแม่
อืม
เราไม่รู้จะพูดกับแม่ไงแล้ว ไม่น้ำจิ้มมันอร่อยขนาดนี้แล้วพูดยังไงอะ กินกันไม่พักเลยตอนนี้ อร่อยมากอะเป็นเมนูที่แบบตอนแรกเฮียไม่มั่นใจเลยรู้ป่ะอันเนี้ยเฮียนั่งเถียงกับแม่บุ๊กบอกมันจะออกมาเป็นแบบไหนนะในภาพเฮียคืออะไรป่ะคือกุ้งอบชีสอย่างนี้แหละแต่ไม่ได้แบบชีสอลังการขนาดนี้แบบพิซซ่าแบบเนี้ยพอทำเสร็จออกมาปุ๊บเฮียแบบโอ้โห
ก็ชอบเพชรไปก่อนนะมันยังมัน ยังไม่ทันจะทำเลย
โดนแม่บ่น แล้วเราคิดได้ยังไงว่าเอาซีฟู้ดมากินกับไอเมนูชีสเนี่ยแล้วแม่งเข้ากันแบบสุดๆอะทุกคนดูนี่ดิกินไม่พูดไม่จากันแล้วตอนนี้บีบีปีใหม่แล้วมีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆบ้างคะ พูดแทนป้าหน่อยตอนนี้ป้าหิว โอ้โห ทุกคนดูแม่บุ๊กดิไปทำอะไรเนี่ย
ทำให้โบ
อันนี้คือกุ้งเมื่อกี้ที่ดิบๆอยู่ใช่ไหม
ก็
แล้วไปทำยังไงอะเอาไปเวฟเหรอ
เอาไปเวฟมั้ง กูรู้อยู่
แม่คุยกับมันดีๆดิ
อ๋อ
โอ้โห
ถูกแล้ว
ดู
มันจะมีความหอม
ปุกปักปุกปัก
เป็นไง
จากการ burn
ปุกปัก
โอ้โหสุดยอดมาก
มาส่งมาเรียนเชฟไง
เอาชีสใส่สิบุ๊กชีสใส่
มันมันดูแบบ adventure มากเลยดูดิ
เออมันแห้งไปให้มันกระดุ้งกระ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดิ บีบีด้วยพี่ อุ้ยอุ้ยมา ทำเพื่อ
เอ้าให้มันดูดีไง
โอ้โหมีมันกระเด็นมากเลยอะตอนนี้บีบีคือมุดไปแล้วอะ
ใครล่ะ
ในที่สุดก็ปลอดภัยสักที
มามา
อะไรนะคะบอกว่าอะไรนะคะ
อีกรอบนึง
ในที่สุดก็ปลอดภัยสักที
ในที่สุดก็ปลอดภัยสักทีเมื่อกี้อันตรายใช่ไหม
ใหม่ปีเก่าก็เหมือนเดิมพวกเรา เอาไปทำกันไปพวกเรา
น่ะอิ่มแล้ว
เออ
กินกันไป
มีอะไรแตกต่างจากปีที่แล้วไหมปีนี้
เพิ่งจะเริ่มต้น
อุ้ยตายแล้วแม่กู กูตกใจมากก็ไม่กล้าคุยกับเขา
มันเพิ่งจะเริ่มวันนี้อ่ะ
มันไม่กล้าคุยกับเขาแล้ว
แค่เริ่มวันนี้ก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงละ
ปีใหม่เป็นไงบ้างเปลี่ยนแปลงไหม
บอกว่าเปลี่ยนแค่เปลี่ยนพศ
อาม่าอาม่าอาม่า
ชีวิตเราก็นั่งๆอยู่อย่างนี้อ่ะ
อือหือ
เหมือนเดิมทุกอย่างเลย
อาม่าหนูมีอะไรจะบอก
รักลูกเหมือนเดิม
อาม่าหนูมีอะไรจะบอก
อืม อ่ะบอกอะไรมา
ไปหามา
รักตัวเองเหมือนเดิม
ก็ไปหามาก่อน
อ่ะเขาอยาก
หาทำไมไม่ต้องหา
เขาอยากกระซิบ
ที่ไม่มี
ป้าห้ามฟัง อาม่าคะ ป้าห้าม
ไม่ฟังไง
อุ้ยป้าเอาไม้เข้ามาทำไม
ไม่อยากได้อยากอยากได้ยินไง
อุ้ย ป้าเข้าไม้ออกไปสิ
ไม่จะให้คนอื่นได้ยินด้วยไงอ่ะอ่ะคุยคุยคุยว่าไม่ฟัง
ป๊า ป๊าเป็นคนยังไงคิดออก
อ่ะครับ
เป็นยังไงเหรอ
อ่าเขาพูดว่าอะไรเขาพูดว่าอะไร
ป๊าป๊าเป็นคนยังไง
อ๋อแบบไม่คนยังไง
มันก็เหมือนเดิม
ดีไหม
ก็เราก็นั่งกินกันเหมือนเดิมอ่ะลูก <laughs> มันไม่
จะปีใหม่จะปีเก่าทุกคนบ้านเราก็ยังทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูแบบนี้จริงๆทุกคนคือ
ยังอยู่ ใช่ไม่ได้หายไปไหน
เพราะอะไรป่ะเพื่อนๆคอมเมนต์บอกว่าบ้านเราอะเหมือนแบบอยู่คู่กับเขาไปแล้วทุกครั้งที่จะต้องกินข้าวจะต้องเปิดคลิปบ้านเราดูถ้าวันไหนที่แบบบ้านเราไม่ทำคลิปลงนะเขาก็จะดูคลิปเก่าๆป้ากำลังคุยเรื่องนี้อยู่มันไปปีอะไรได้ยังไง
ให้ทายว่าอาม่าเกิดปีอะไร ถ้าถ้าถ้าจะไม่ได้ก็คือจะไม่ได้หนึ่งร้อย
โอ้ให้ตังค์
ให้ตังค์เดี๋ยวโอนตังค์ให้
จริงมะเนี่ย
แล้วบีมีตังค์
มาม่ามีตังค์อยู่
ใครมีตังค์
มาม่า
อ่ะแล้วบีไม่มีเหรอ
ไม่มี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 
<laughs> เขามีตังค์ของเขาเขามีกระปุกออมสินของเขา
กระปุกออมสิน เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พันหนึ่ง
โอ้ เป็นไง
เดี๋ยวให้พันหนึ่งเดี๋ยวให้พันหนึ่งถ้าปัดให้ถูก
อาม่าเกิดปีลิงเอามาพันหนึ่งเฮ้ย
ไม่ใช่
ปีลิงหรือเปล่าเรา
ก็ลิงก็ถูกแต่มันไม่ใช่ปีไง
ปีวอกอ๋ออาม่าเกิดปีวอกขอตังค์ค่ะ
เออ
เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จเดี๋ยวเอาให้
อ่าโอเคไปได้พันหนึ่งแล้วนะ
ถ้าไม่มีพันหนึ่งก็เดี๋ยวไปหาดูก่อนนะว่ามีกี่บาท ถ้าไม่มีพันหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนนะ
อีบีชักลังเลแล้วว่า
ชักลังเล
กูมีเปล่าวะ
เออ
และสิ่งนี้คือกุ้งแม่น้ำค่ะ
ที่สุดโบเฮียบอกเลยให้ทายว่าชื่อเมนูอะไร
คิดจะแกะให้น้องป่ะ
นี่ครับโบใจะเย็นนะมาถึงเนี่ยเฮียกำลังแกะให้เลยอะ
เฮ้ยตัวนี้มันไม่มีที่แล้ว
สุธีไปไหน
เธอต้องไปฝั่งนู้น
ไม่มานั่งไง
อ๋อ
ไอโบ
ไม่ส่งมานั่งกินตรงนี้ก็ได้มา
ไม่มานี่อ่ะ มีคำนี้ดูก่อน
แม่โบกินช้อนเดียวกับเฮียได้เปล่า
ไม่ตายนี่คนลองกินดู
และสิ่งนี้คือกุ้ง
ป้าตอบเอง
ชีสชีสชีส
ป้า
อร่อยไหม
อร่อยมาก
พี่บุ๊กไม่ไม่กินเหรอพี่
ไม่กินพี่กินแล้วครับพี่อิ่มแล้ว
เขากินกันไปครึ่งกระทะแล้วดูดีเมื่อกี้
พี่กินได้เลย
อร่อยมากเลยอะ
โคตรดีบอกเลยว่าเมนูนี้
แต่ว่าโบต้องการคนที่แกะให้โบอีก
สุธีไงเอาปลาเอาส้มน้องไปทำไม
เกิดมาไม่เคยต้องทำอะไรเองอะหยอกนะคะทุกคนโบทำเองนะคะแต่โบแค่อยากจะแบบอ้อนติงวิชานิดนึง
อยู่ไหน ส้มไปอยู่ไหน
แป๊บเดียวเดี๋ยวกูมีแล้วแป๊บหนึ่ง
มีอะไรฮะ
ฮะ
มีอะไรฮะ
มีอะไรให้สุธีกินครับ
อ๋อ
นี่
เพราะว่าปก
กติเฮียเขาก็แกะกุ้งให้ผู้หญิงอยู่แล้วแต่โบไม่รู้ไงว่าโบเป็นน้องแล้วเขาจะ
ผู้หญิงเขาก็คือบีบี
อ๋อ
โบเฮียไม่เคยแกะให้พี่นะ
มา
ปกติพี่บุ๊กแกะให้ใช่ไหม
ใช่
ทุกคนด
ขอบคุณค่ะพีู่บุ๊ก
ดิ ดู
เอาซ่อมใหม่ไหมหรือเอาซ่อมเฮีย
โอ้ไม่เป็นไรเลยฮะ
โอ้โหบริการสุดยอดมากตอนนี้
ตามสบายกันเลยฮะทุกคนโบสามารถดูแลตัวเองได้เลย
ใส่เข้าไปดิ
เฮ้ยอร่อยมากอะ
อร่อยไหม
ใส่ชีสอะไรบ้างอะ
มอสซาเรลล่าชีสกับเชดดาร์ชีส
ถูกต้อง
โอ้ my god อะ
บอกสุธีเคล็ดลับความอร่อยคืออันนี้กรอบ
ไม่
โอ้โห
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเคล็ดลับความอร่อย
โบไม่กินของทอด
โบกินอยู่นะ
ป้ามาไปไหน
เคล็ดลับความอร่อย
ขอบคุณครับทุก
กินแล้วนะ
ป้ามาไปไหน
คนรู้เปล่าฮะ
ของทอดมันอร่อย
เวลาผมกินกุ้งผม
อาม่าไปข้างนอกลูก
จะนึกถึงแม่เลยฮะ
แม่อะไร
แม่อะไร
แม่น้ำฮะ
โอ้ยเฮียตกใจที่ว่าแม่บุ๊ก
นี่เล่นตลกมากเลยอะ
ตั้งแต่ที่คุยกันมาเนี่ยบุ๊กเนี่ยผ่าน
เอาบอยบอย บอยของขวัญ
อืมใครของขวัญ
เราไม่ฝัน
อืม
เวลาเออถ้าบีบีอยากให้ของขวัญใครบีบียื่นแก้มให้ได้เลยลูก
โอ้โหมันรักอะไรขนาดนั้นน่ะ
โอเคปะ ถ้ามาเวลแบบน่ารักกับบีบีอะบีบีให้ของขวัญแบบมาเวลได้เลย
ต่อไปนี้กูจะไม่ตื่นตระหนกแล้วเรื่องมาเวล
ทำไมฮะ
เพราะว่าถ้าเราตื่นตระหนกเขาจะแบบจะแกล้งเฮียไง
ทำไมอะ อ่า
ต้องปล่อยไหลว่าเพื่อนกันไม่มีอะไรใช่ไหม
อ่า
เนี่ยเขาแกล้งกู เอ้ยไม่ลงแลบลิ้นดิ
อันนี้แกล้งหรือจริง
จริง
อ้า
เอ้ย มา
เดี๋ยวก็โบพาไป
ว้าว
มาเอาไม้มาหน่อย
ก็โบเข้าใจลูก
น้ำค่ะ
เฮ้ย
โอ้โหเป็นไงบ้างเมนูนี้สุธี
ค่ะ
อร่อยมากฮะ
ดีไหม
ดีมากฮะ
กินเห็ด
รสชาติเป็นไงบ้างครับตัวที่สองแล้วจ้าทุกคน
หวานเค็มแล้วก็ครีมครีมฮะ
ไม่หัวมันเอาไหม
อือหื
หัวกินได้ไหมคะ
อ
สุธีน้ำค่ะ
ไม่เอาแล้วระวังอยู่โอ้
ขอบคุณครับ
ใครทำโบอ่ะ
พอพรุ่งนี้โบจะเอาจริงแล้วโบจะลดความอ้วน
ไม่ใช่
มึงไปไหนมา ไปไหนมาไม่ต้องดูอ่ะ
ทำไมวะ
ไม่วันนี้ไปทำอะไรมา
แต่งหน้าไง
เออแต่งหน้าแล้วแล้วแล้วไปไหนมาอีกกินอะไรวันนี้กินอะไรมา
ทำไม
อยากรู้เฉยๆเฮียเป็นห่วงไงเฮียถาม
กินกะเพราแม่ไง
กินกะเพราแม่กินตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต่เช้า
กินแต่เช้าเลยเหรอ
ทำไมอะ
ข้าวอยู่บนหัวทำได้ยังไงเดี๋ยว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 
ไม่เขากินแล้วเขาสะบัดไง
ทุกคนดูนี่นะนี่คือเม็ดข้าว
เอ็งพูดจบเลยคะ
อ่ะจบแล้วจบแล้ว
อ่ะมาพูดมั่ง
อ่ะตามแม่อ่ะ
คือกินกระเพราเสร็จใช่ป่ะแล้วเราไปไหนต่อ
เมื่อเช้าอะไรแม่
ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
ตอนไหน
หลังจากที่เราจะไปจะไปจะไปนวดอ่ะกินก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วสั่งก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วป่ะ
อ่า อ่า
อ่าหนึ่งชามชามใหญ่พิเศษ
อ่า
อ่าแล้วเห็นม้ากินแห้ง
อ่า
อ่าสั่งมาอีกชามหนึ่ง
เอาละ
เสร็จแล้ว
ก็คือแม่สั่งอีกชามหนึ่ง
แล้วมาถามบอกว่าเฮ้ยโบไหนไหนว่าจะลดน้ำหนักไง
อ่า อืม
แต่บอกให้รอวันที่สอง
อุ้ยวันนี้วันเดียวเอง
ขออีกวันเดียว
บอกรอวันที่สองคือพรุ่งนี้แต่วันนี้ไปกินหม่าล่าต่อ
ที่ไหนคะ ซี คิว เค เหรอ
โบโบโบ
ไปปะ
เอาไม้ไปด้วยไหมฮะ
ปีใหม่ไม่ไป
อยากกินหอยนางรมอยากกินหอยนางรมต้ม
อยากเล่นในนั่นน่ะไอเกมอ่ะ
ไม่
ไม่มา
โกคาร์ทอ่ะ
ถามแม่ว่าอะไรป่ะมาไปมาฮะไม่ไป ทันทีเลย
ใช่
เขามีเวลาของเขา
ไม่ใช่
เขามีเวลาทำอะไรอ่ะ
เอ้าเขาต้องไปนอนหรือเปล่า
ไม่มาล่ามาไม่กิน
อ๋อ แม่แม่ไปนอนเหรอ
ไม่ได้นอนเล่นโทรศัพท์
สวดมนต์
ส่วนมันทำอะไรแม่
สวดมนต์หลายจบเลยแล้วก็อวยพรให้
อ๋ออวยพรให้
อ๋อเปิด
ลูก
ลูก
เปิดบทสวดมนต์
ๆใช่
ๆก็อวยพรให้ลูกๆอ่
ใช่อวยพรให้ลูก
อาม่าเขิน
า
ถ้าจะไปกินหมาล่ามันไม่กินไงแต่ถ้าแล้วนี่เย็นแล้วก็ไม่กิน
ไม่ผมก็ไปกับครอบครัว ไปกับครอบครัว
เอ้ยงั้นโทรบอกเจ้คนที่มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เอาละ
ไปจริงเหรอ
ไปดิ
นี่บ้านเรามันคือเร็วๆอย่างเงี้ยทุกคนนั่งกันอยู่กิน
เฮ้ยพวกไปจริงนะเนี่ย
กินกุ้งชีสกันอยู่แม่งคิดถึงหม่าล่าทุกคนมันไปถึงหม่าล่าได้ยังไงวะ
เฮ้ย
พรุ่งนี้ก็ยกเลิกไม่ต้องกิน
พรุ่งนี้ไม่กินเพราะว่าพรุ่งนี้โบลดน้ำหนักวันนี้โบวันนี้วันสุดท้ายของโบ
นาน
โอ้โห
คือพี่
อวยแม่งวันสุดท้ายตั้งแต่ก่อนงานแต่งเพื่อนสุธีอะ
บัสบัส
สรุปไม่ได้ไปเหรอ
ไม่ได้ไป
โบไม่ได้ไปฮะ
ไม่เอาดีๆสรุปแล้วที่มึงทำมาทั้งหมดอะเพื่อที่จะไปงานแต่งเพื่อนสุธี
ใช่ฮะไม่ได้ไปฮะ
ไม่ได้ไปไง
แล้วเขาแต่งไปเมื่อไหร่
ธันวาเนี่ยแหละ
ตัวทีปีหน้าเพื่อนเธอแต่งป่ะ
แล้วเขา แล้ว
สิบสี่ธันวา
ปีนี้โบไม่ได้ไปเลย
สิบสี่ธันวาแล้วเขาให้ผลว่าอะไรตอนไม่ไป
อันนั้นตอนนั้นทะเลาะกันนะ
อ๋อโอเคตรงๆเลย ตรงๆเลยทะเลาะกันครับ
อ้าวบัสถามมาใช่ไหม
ไม่แต่
บัสให้คุยมั่งสิ
ดูดีเธอก็พูดตรงกันไปป่ะ
ไม่ไม่เขาเป็นคนที่ซื่อมากเฮียชอบเขามากเลยนะ
ไม่ใช่ตอนนั้นตอนเช้าอะ
คือคือเฮียชอบมากๆเลยอ่ะ
ทะเลาะกันก่อนที่จะไปอะตอนเช้าดีกันแล้วแต่ว่าจัดของไม่เสร็จไปญี่ปุ่นน่ะแต่เฮียตูดีมันจัดเสร็จแล้วแล้วโบมีถ่ายงานตัวหนึ่ง
เออ อ่าดีกันแล้ว เออเออ เออ เอออ่ะ
ถ้าไปก็คือไม่ได้ทำอะไรเราคิดว่าถ้าไปอะ
ถ้าไปงานแต่ง
ใช
ก็ไปนั่งเฉยๆก็เลยไม่ได้
่
อ๋อแต่คำว่าทะเลาะของสุธีคือยังไง
ไป ทะเลาะก่อนวันนั้น
อ๋อเออ
แต่เฮียเคยบอกว่าถ้าทะเลาะกันแล้วจะคบต่อให้ทะเลาะเลย
บัส
จริง
แต่ถ้าเกิดว่าทะเลาะกันแล้วจะ
เฮ้ยมันจำได้ว่ะ
แล้วจะแยกกันอะ
เฮียไม่ต้องทะเลาะ
ไม่ต้องทะเลาะกันก็ทุกวันนี้โบทะเลาะกันเพราะเราจะคบกันไง
อ้าวเนี่ยดี
น่ะเนี่ยไป
เขาถึงพูดไง
ไปดูนี่ก่อนผ้าม่าน
ใช่ฮะ
ทำไมทะเลาะกันจนผ้าม่านเละเหรอฟังเลยใช่ไหม
ว่า ว่าอย่างนี้เลย
จริงมาก
ใช่ฮะ
เฮีย
ประมาณอันไหนที่ไหนคะ
ไม่มาบ้าเคยบอกมันว่าอะไรบ้างคนเราคบกันอ่ะถ้าจะทะเลาะกันอ่ะเพื่อคบกันต่อทะเลาะไปเลย
อืม
แต่ถ้าคิดว่าแม่งชีวิตนี้กูจะไม่อยู่กับผู้หญิงคนนี้แล้วไม่อยู่กับผู้ชายคนนี้แล้วอะไม่ต้องทะเลาะเลิกไปเลย
จบยังนี่จะคุยมั่งนี่
แล้วเรา เอาเอาตามแม่คุยอ่ะ
เปิดแน่เปิดแน่
ไม่ใช่มาอยากให้เองถามกลับว่าไอ้นี่ก่อน เป้าหมายของทุกคนมันมีหมดแต่โบอะเป้าหมาย
ไม่เป้าหมายหลักๆของแม่คืออะไร
เป็นลูกที่ดีของลูกๆกันแหละ
โลกแล้วแม่
ไม่
ไม่มีใครทำร้ายแม่เลยนะแม่ทำตัวแม่นะ
มาจะให้ถามโบ
อ๋อ
ถามว่า
เป้าหมายที่โบปีนี้โบจะทำอะไร
ปีนี้เป้าหมายของโบ
ทำอะไรอ่ะเกี่ยวกับใคร
คือทำ
ไม่เกี่ยวกับน้ำหนักไงอะไรอย่างนี้
ลดน้ำหนักไง
อ่าอ่า
ลดเป้าหมายใช่ไหม
โอ้วันปีนี้เป้าเป้าแน่นเลย
จริงเหรอ
เหลืออีกต้องสามร้อยหกสิบห้าวัน
โอ้คิดอย่างนั้นเนี่ย
วันนี้เพิ่งวันที่หนึ่ง
วันนี้ให้วันนี้กินก่อนใช่ไหม
เฮ้ยหาหม่าล่าใกล้ๆที่สุด
นี่เอาจริง แล้วพรุ่งนี้เริ่มใหม่
พรุ่งนี้เริ่มใหม่เอาหม่าล่าที่มีหอยนางรม
มันมีอยู่คำหนึ่งนะมันนึกไม่ออกอ่ะ
หมาล่านี่ไง
ชอบกินหอยนางรม
เขาบอกว่าลดน้ำหนักอ่ะวันไหนดีที่สุด
วันพรุ่งนี้ไง
ไม่ใช่เขาบอกว่าวันไหนลดน้ำหนักดีที่สุด
วันพรุ่งนี้
เอาไว้วันหลังวันหลังค่อยลดวันนี้แดกๆ
คือที่เมื่อกี้เขาเงียบไปเนี่ยเขาคิดมุกนี้อยู่ เขาคิดอยู่ว่าไอ้กูไปฟังที่ไหนมาวะปีใหม่เนี่ยมีอะไรอยากจะบอกกับตัวเองไหม
ปีใหม่นี้ผมอยากจะพาครอบครัวไปเที่ยวที่อยุธยาครับ
แม่ทำไมพูดไม่ได้มันเป็นจังหวัดหนึ่ง
ไม่เล่นสุธีนี่เล่นถูกคนด้วยนะ
ไปแล้วนี่
ไม่ไปแล้ว
ถ้าแม่เสียงอ่อนขนาดนี้ตัวทีมึงเตรียมโดน
ดูคนแม่อย่างเงี้ยไม่ไปแล้วสุธี
ไปแล้วนี่
มีอะไรอยากจะบอกกับตัวเองบ้าง
ให้กินเยอะๆเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยลดฮะ
เอาละเป้าหมายต่อไปของโบอ่ะ
ขอคืนดีแต่งงาน
เอาละแม่โอ้ยแม่แม่เกือบหลับไปกลับมาได้เอาละแม่
เอาละแม่
แม่ไปอย่างงี้แล้วอะ
แม่สมัยนี้มันใครขอก็ได้ไม่เป็นไร
อุ้ยขอผู้ชายเลย
ยอโย
อ้าวงั้นจกลงแต่งได้เลย
เอย
เอ้ ยเอาละเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ทะเบียนสมรสกันแต่งแม่งเลยพรุ่งนี้
โบหยอกนะคะโบโบอยากแค่หยอกแม่
อ่ะ
แล้วแล้วต่อไปอะฮะเป้าหมายใครต่อไปฮะ
เป้าหมายของบีบีของเฮียผ่านไปเลย
โอเค
บีเป้าหมายคืออะไรลูก
เป้าหมายในปีนี้ของบีบีคือ
ขอให้พ่อแม่รักหนูเยอะ
อ๋อ
โอ้ย
ขอให้เรารวยรวยปังปัง
เรื่องเรื่องนี้ยังต้องเป็น
โอ้โห พูดเอง
เรื่องความรักยังต้องขออีกเหรอครับ
ต้องขอปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขมากๆนะครับเป้าหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกันยังไงก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเพราะถ้าสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงก็ไม่สามารถออกไป make money ได้โอเคทุกคนสำหรับวันนี้
ครอบครัวตัวบีขอลาไปก่อนนะ
สวัสดีครับผมบ๊ายบาย สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีปีใหม่เอาหัวใจแล้วมาสวัสดีกันแล้วสวัสดี